หน้าเหงื่อออก
มึงร้อนคนเดียวที่ไหนล่ะ
มึงร้อนเหรอ
นี่เขาก็ร้อนดิ
อ้าวกูมาไม่ต้องยุ่ง
เขาเอาผ้ามา
นี่เขาก็ร้อนดิ
เตรียมผ้ามา
อ้าวกูไม่ร้อนเหรอ
เอออากาศ
โอ้โห
อย่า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 
โอ้โหยังไวเลย
โอ้โห เอส เค ทู
อะไรไอ้แกถู
อะไรสังคังสองข้าง
โอ้โห
ไอ้นี่เชื้อราในร่มผ้าชัดๆนะถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ซีมาก็เชิญด้านหลังได้นะฮะ
โอ้โห
สมัยก่อนเป็นน้ำสมัยนี้เป็นครีม
โอ้โห
รอดตัวไปถ้ามึงเกิดมาในสมัยก่อนนะมึงจะลมจะอารมณ์เป่าเงี้ย
เป็นไงฮะ เออ
เป่าด้วยพัดด้วย
จ้าพ่อพรีเซนเตอร์จูทองคำ
ไม่มีทองคำหรอกครับผม
มีอะไรมีอะไร
มีแต่
มีแต่เสียเงินเสียทองคำครับผม
เออ
เราเสีย
มึงก็รู้ถ้ากูไม่บ้าผู้หญิงกูรวยไปนานแล้วกูบอกตรง
อ๋อ ครับผม
เออ
โอ้โห
นี่กูติดอยู่เรื่องเดียวแค่นี้
อ๋อเรื่องนี้เลย
เออ มึงก็รู้เออ
เป็นผู้ชายติ๊ดติ๊ด
ติดติดอ๋อเป็นติดแบบไอ้ไอ้แบบติดแบบอินเตอร์
มึงคิดก่อนมึงคิดก่อน
มึงจะเล่น
ไม่กระติ๊ดเฉย
อ๋อโอเคไม่เล่นเยอะเด็กเยอะอย่ามาเล่นคำหยาบ
ๆรู้แล้วกูสะกิดแล้วมึงก็ยังจะเล่น
โอเคอ่ะถึงไหนเนี่ย
ครับผมแนะนำตัวก่อน
อ๋อแนะนำตัวเลยฮะ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับผม
กูกูรู้แล้ว
ครับผม
ครับผมอะไร
มึงเล็งมึงเล็งหน้าเวทีกูรู้แล้ว
อะไรเล็ก
เล็งเล็งเล็งนะกูรู้
ตัวเล็ก
อ่า
ผมว่าคุณคุณปิดเอาเอาเสื้อปิดนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
เห็นร่องมรสุมแล้วเหมือนฝนมันจะตก อ๋อเกี่ยวกันด้วยเหรอเนี่ย
แล้วแล้วไม่ได้ล่องแล้วไม่ล่องสูงธรรมดาด้วยนะ
อะไรฮะ
สูงอะไร
เดี๋ยวเจอความกดอากาศต่ำเข้าไป
พูด
เออ
พูดได้คำเดียวครับว่าว่า
ว่า
มาเริ่มมาเถิมนะ
โอ้โหเป็นเอิร์ธชื่นไปเลย
หยอกหยอก หยอกนะครับล้อเล่น
หยอกหยอกครับหยอกหยอกครับไม่มีหรอกครับ
ครับผม
หน้าเวทีหน้าอะไรอย่างงี้ไม่มีหรอกครับ
ไม่มีหรอก
แต่
ไม่มี
ครับ
หลังเวทีเนี่ยเพียบเลยครับ
เออต้องต้องไม่กระตก
ถึงไหนเนี่ย
ครับผมแนะนำตัวขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับผมมีนามว่า
เออแนะนำตัว
ว่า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 
ว่า
ผมมีเอ็กโคให้ด้วย
วันนี้มีวันนี้
เอานิดๆหน่อยๆใส่เข้าไป
ตลกคณะไหนวะไอ้หนุ่มหน้ามนคนมหัศจรรย์
จันจันจันไลไลไล
เอ้ยมีไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แต่จันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งแต่ตกเวทีแล้วเอาฮาใหญ่
บางคนดังด้วยความสามารถ
เออ
บางคนดังด้วยนักร้อง
แต่คนนี้
เออ
ดังด้วย
ออกสรยุทธ์
ไม่ดังได้ไงดัง
ทางใครทางมัน
ผู้ ผู้ช่ำชองด้านเพศสัมพันธ์เคนน้อยเลยหลักครับผม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ขอลาแต่เพียงเท่านี้แหละครับ
เดี๋ยวทำการแสดงก่อนของเพลง
กูเล่นกับมึงนะกูมีแต่เสียก็เสียแล้วกูบอกตรง
ยังไง
มึงคอยฉุดรั้งภาพกูมากเลยผมจริง
เข้าไปข้างในแล้วอ่ะครับฝากเพลงหน่อยฝากเพลง
เออ เอาดีๆสิ ฝากเพลงเพลงเอา
เพลงผมเพลงผม
วันนี้ก็ขอฝากเพลงนะครับของเคนน้อยร้อยลีลานะครับ
ครับผม
ในหลายๆช่องทางครับเราอยู่แบบนี้นี่เหมือนจะไม่มีช่องทางอื่นนะฮะ
ทุกช่องทาง ครับผม
อย่าง บี บี ซี ของอังกฤษครับ
อังกฤษครับ
ซี เอ็น เอ็น ของอเมริกา
อเมริกาก็มีฮะ
รวมถึงสำนักข่าวอัลจาซีราของตะวันออกกลาง
เอาเปิดเพลงเคนน้อย
ไม่เปิดนะครับแต่เป็นโอกาสอันดีที่ท่านจะได้ฟังสดๆกันตรงนี้
ตรงนี้ฮะ
บทเพลงของเขาครับโอ้โห
ครับผม
ทะลุทลาย
ทะลุทลายดังมาก
วันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าไปดูไปชมกันนะฮะ
ครับผม
เพลงชื่ออะไร
เมียน้อยเมียน้อย
เปิดได้ก็กิจ
อะ
โอ้
เมียน้อยคอยรักนะ
ครับผม
วันนี้อยากให้ทุกคนนะครับ
ครับ
เข้าไปใน YouTube นะฮะ
ครับผมฮะ
แล้วอีกรอบรอบรอบ
น้อย
เออเมียน้อยคอยรักไม่ใช่ไหมใช่ไหมเพลงชอบรถแห่ป่ะ
ไปที่กระจิกเลย
เพลงชอบรถแห่
เพลงกูโชว์ cover
อ๋อ
อย่าดูถูกเพลงผมขนาดกูยังไม่ร้องลุงเขายังเต้นเลย
อ๋อ โอเคครับวันนี้อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปใน
ครับ
YouTube นะฮะแล้ว
ครับ
search คำว่าเมียเมีย
เมียน้อยคอยรัก
โอเค search คำว่าเมียน้อยคอยรักครับแล้วร่วมกันปรบมือเป็นเกียรติให้กับยอดวิวสูงสุดสี่สิบวิวครับผม
นั่นปล่อยมาสี่ร้อยเลยโป้งโป้งเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ก็ปล่อยมาสี่ปี
สี่สิบวิว
สี่สิบวิว
เยอะนะ
เยอะนะดู
ไปดูอย่างอื่นสนุกกว่า
ดูอะไรเช่นเช่น
ดูดูในอันกาฬสินธุ์อย่างเงี้ยดูสนุกกว่า
ยังไงอ่ะ
ดูช่างเก่งใช้หน้าเล่นกับน้องเมียดูในอันกาฬสินธุ์โอ้ยตำปลายุใส่ตำปลามีไอจากซิบจากเศร้าบออยากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้ยไอ้ขี่ขี่โบเดียขี่ในปั๊มฟี่
เออ โอ้โห
กูมีความสุขกับกู
ปวดหัว
ดูมึงแล้วไม่อะไรก็ไม่รู้
ปวดหัว
เออ
โอ้ดีดีดิฟัง
อ่ะไหนๆก็ไหนๆร้องเลยไป
ครับผมโอ้ยเอาเพลงกูเสียเพลงนี้ร้องได้ช่วยกันร้องครับผมร้องไม่ได้ครับ
ถ้าร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้ก็ยืนอยู่เฉยๆยกเว้นลุงลุงเต้นได้
โบกไม้โบกมือ
เฮ้ยลุง คือใครจ๊ะคือใคร
เมียน้อย
โอ้โห
ของเธอ
นี่เขาเอาทิชชู่มาให้ แต่วันก่อนเขาเอาที่เอ็มมาให้นะ
คือตัวจริง ไอ้เราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำ
เต้นเต้นเหมือนโตโน่โตโน่โตโน่
โอ้ไม่ดอกลำดวนจะไม่หวนกลับคืน
ลุงพลกกอกพลกกอก อาจารย์แมนอาจารย์แมน นุ่มนาพาเพลินนุ่มนาพาเพลิน บอสเอวหวานบอสเอวหวาน โอ้โหหน้าไม่เคยบอสเอวหวานโอ้โห สุดยอดแดนเซอร์จริง เฮ้ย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  รักรักรัก
เราเองจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันในวันนั้นที่จำได้แม่
One, two, one, two, three, four. โอ้โห คือใครคือใคร โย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 
คือตัวจริง เราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอม
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด ใครดูกูร้องเพลง ไอ้สัส เอ็งเริ่มช่วยกันดังๆสาวๆดู
อันนี้คือสวรรค์อันนี้คือสวรรค์
เมียตัวก็ได้
เมียตัว ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง คือตัวจริง ให้เราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอม ฉันได้แค่ตัวเขาได้ทั้งใจเขาได้แค่ไฟฉันได้แค่ตัวแต่มือตามัว เพราะกลัวเสียเธอไป โยโยโย เขาได้แค่มองเขาได้ทั้งใจเขาได้ทั้งสองส่วนฉันแค่ควายเสียเธอไป มึงไปลงทำไม ฉัน คือใครนะคือใคร สามีของ
สาวคนไหนรู้ตัวว่าเอวดีชูมือให้ดูหน่อย
โอ้โห
ยังไงก็ไม่รู้มีคนเก่งแล้วก็ไม่รู้
ออกจากปากแรกมาจากไหน
เอาแล้วเรื่องยังไงก็ไม่
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอน
อีเมลอนเมลอนเลย ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไปอ่ะไม่ได้เป็นหลักตอบไม่ชอบเวลาใครคนมาผมกันไปอ่ะผมอยากบอกว่าใครตัวอะไรอ่ะ
ขอเสียงเคนน้อยดังๆหนึ่งที